สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมใน อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในไวยากรณ์บทที่ หก กัน ซึ่งเนื้อหาไวยากรณ์นั้นมีตามที่ทุกคนได้เห็นบนหน้าจอเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ไปดูพร้อมกันเลยครับ ตัวแรกนะครับไวยากรณ์ตัวแรกคือสกรรมกริยาเจ้าปัญหาไวยากรณ์ของเรานะครับผม สกรรมกริยาเนี่ยจะเป็นไวยากรณ์ที่คำกริยาของเขาเนี่ยจะต้องการกรรมนะครับ เพื่อมาทำให้ความหมายเนี่ยชัดเจนหรือสมบูรณ์ขึ้นนะครับ โดยนะครับสกรรมกริยาเนี่ยจะใช้คำช่วยโวนะครับหรือโอนั่นเองนะครับผมดูตัวอย่างอย่างเช่นจูสือโอโนมิมัสนะครับ อย่างเช่นที่เราบอกที่ผมบอกว่าคำกริยาเนี่ยต้องการกรรมมาทำให้ความหมายชัดเจนขึ้นอย่างเช่นโนมิมัสแปลว่าดื่มนะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าดื่มอย่างเดียวเนี่ยเราก็คงจะไม่รู้ว่าเราดื่มอะไรนะครับ แต่พอเพิ่มจูสือโอเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราดื่มผลไม้น้ำผลไม้นะครับผมก็จะทำให้ความหมายของประโยคเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับ ถัดไปนะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำการเปรียบเทียบระหว่างสกรรมกริยากับอกรรมกริยานะครับ โดยนะครับสกรรมกริยาหรือทาโดชินะครับผมอย่างที่ผมบอกไปคือเป็นคำกริยาที่ต้องการกรรมนั่นเอง เพื่อมาทำให้ความหมายเนี่ยชัดเจนหรือสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เราจะใช้สกรรมกริยาเนี่ยเมื่อมีคนเนี่ยทำให้บางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผม อย่างเช่นเขาเปิดประตูนะครับ เขาไปเปิดประตูจากที่ประตูมันปิดอยู่ ประตูก็เปิดโดยการกระทำของคนคนหนึ่งนะครับผมเขาเรียกว่าโดโออากิมัสนะครับ จะใช้กับคำกริยาเนี่ยจะใช้กับคำช่วยโวนะครับสำหรับสำหรับในไวยากรณ์ที่เป็นสกรรมกริยานะครับผม โดยเสียงส่วนใหญ่นะครับของคำกริยาในสกรรมกริยาเนี่ยจะเป็นเสียงเอะนะครับผมคาคิคุเคเนี่ยตัวเคตัวนี้นะครับอากิมัสจะเป็นเสียงออกเอเออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ทุกคนเดาได้ว่าเป็นสกรรมกริยาได้เลยนะครับผมต่อมานะครับผมจะขอชี้แจงความหมายนะครับ ให้ที่มันบอกว่าความหมายชัดเจนขึ้นเนี่ยชัดเจนขึ้นยังไงนะครับ อย่างเช่น he is open เขาเปิดแต่เราไม่รู้ว่าเขาเปิดอะไร แต่เราพอเราบอกว่า he is open the door เท่านั้นแหละ เราจะรู้แล้วว่าเขาเนี่ยเปิดประตูนะครับผม ซึ่ง the door เนี่ยที่เป็นคำนามเนี่ยแต่ว่าเป็นคำนามที่แสดงหน้าที่เป็นกรรมนะครับ จะทำให้จะส่งผลให้ความหมายเนี่ยของประโยคเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับผม และนี่ก็เป็นจุดรวมหลักๆนะครับ จุดมองหลักๆที่เป็นสกรรมกริยานะครับ ถัดไปนะครับเมื่อเทียบกับอกรรมกริยาหรือจีโดชินะครับ อกรรมกริยาเนี่ยคือคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะครับ เพราะว่ามีความหมายที่เข้าใจได้อยู่แล้ว เราจะใช้เมื่อมีบางอย่างเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองนะครับผม อย่างเช่น ประตูบานเลื่อนเปิดปิดเองตามโดยอัตโนมัติเนี่ยอย่างเช่นตามห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราเห็นที่พอเราเดินไปถึงเซ็นเซอร์เนี่ยประตูจะเปิดปิดเองตามอัตโนมัติอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็บางกรณีนะครับอาจจะเกิดจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ อย่างเช่น ลมพัดนะครับทำให้ประตูเปิดหรือหน้าต่างเปิดอะไรเงี้ยเราไม่สามารถไปบังคับลมได้นะครับผม นี่ก็เป็น เคสที่ใช้กับอกรรมกริยานะครับ โดยนะครับคำกริยาในอกรรมกริยาเนี่ยจะใช้กับคำช่วยกะนะครับผม แล้วเราก็มาดูกันครับตัวอย่างประโยค The door is open ก็คือประตูเปิดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าอกรรมกริยาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าความหมายเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว ประตูเปิดเราเข้าใจแล้วว่าเออประตูมันเปิดนะอะไรอย่างนี้ door が開きますนะครับผม โดยนะครับคำกริยาของ อกรรมกริยาส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในแถวเสียงอีนะครับ นี่นะครับอีคะขีอะไรอย่างนี้นะครับจะออกอีอีอะไรเงี้ยให้เราเดาได้ว่าเป็นอกรรมกริยาได้เลยนะครับผม ส่วนนะครับผมจะมีพวกลิงก์คำศัพท์คำสกรรมกริยากับอกรรมกริยาเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจหรืออยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็ไปกดแล้วก็ไปจำดูกันได้นะครับผม ถัดไปนะครับ อันนี้จะสลับฝั่งนิดนึงนะครับ จากสกรรมกริยาเมื่อกี้มาอยู่ด้านนี้นะครับ สกรรมกริยากับอกรรมกริยา ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองสกรรมกริยาเนี่ยเป็นเหมือนระบบแมนนวลนะครับ ก็คือคนไปกระทำนะครับ คนไปทำให้สิ่งใดสิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับผม กับอกรรมกริยาคือระบบออโต้นะครับ ก็คือสิ่งใดสิ่งนั้นเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองนะครับผม อย่างเช่น อันนี้นะครับ สกรรมกริยาเทียบกับอกรรมกริยาเลย เปิดประตู ประตูเปิด ปิดประตู ประตูปิด ปล่อยเขาออกมา เขาออกมาเอง ขยับหู หูขยับ หยุดรถ รถหยุด เปิดไฟ ไฟเปิด อะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เป็นหลักๆของสกรรมกับอกรรมกริยานะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็อะไรยังไงก็พิมพ์ไว้ใต้ของคลิปนี้ได้นะครับผม เราไปดูกันต่อที่คำกริยาชิมัสนะครับผม ชิมัสเนี่ยมีความหมายว่าทำนะครับผม ก็จะทำให้คำนามที่ทำหน้าที่กรรมนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะครับผม อย่างเช่นเล่นกีฬาใช่ไหมครับ ซักกะโอชิมัสนะครับผม เนี่ยตัวนี้นะครับ โอชิมัสก็เหมือนซักกะเนี่ยแปลว่า soccer ที่แปลว่า ฟุตบอลใช่ไหมครับ ชิมัสโบชิมัสเนี่ยมีความหมายว่าดูนะครับผม soccer ดูเนี่ยก็คือเหมือนกับเล่นฟุตบอลนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับปาร์ตี้โอชิมัสนะครับผมก็เหมือนกับปาร์ตี้บวกกับดูนะครับ ก็คือจัดงานเลี้ยงนั่นเองนะครับผม ถัดไป 何をしますか ก็มีความหมายว่า ทำอะไรนั่นเอง เป็นประโยคคำถามนะครับ ใช้ถามว่าใช้ถามว่าจะทำอะไรประมาณนั้นนะครับ เรามาดูกันที่ประโยคตัวอย่างกัน 月曜日何をしますか京都へ行きますวันจันทร์เนี่ยคุณจะทำอะไร จะไปโตเกียว 昨日何をしましたかサッカーをしましたเมื่อวานเนี่ยคุณทำอะไร ก็ตอบไปว่าเล่นฟุตบอลนั่นเอง ถัดไปก็คือนันกับนานินะครับผม ก็ไอ้ทั้งสองตัวเนี่ยจะมีความหมายว่าอะไรนะครับ หรือพวก what ในภาษาอังกฤษเนี่ยทั้งสองตัวเลยนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะใช้ในกรณีที่คำที่ตามหลังอ่ะมาอยู่ในวรรคของทะดะนะนะครับผม อย่างเช่นตัว เดะเนี่ยก็อยู่ในวรรคดะเนี่ยนะครับ それは何ですかนะครับ ก็นั่นคืออะไร 何の本ですかอันเนี้ยโนอยู่ในแถวนะนะครับผม หนังสือเกี่ยวกับอะไร 寝る前に何と言いますかตัวโทเนี่ยก็คืออยู่ในแถวทะก่อนนอนพูดว่าอะไรนะครับ なんで東京へ来ますかไปโตเกียวโดยอะไรนะครับ ตัวเดเนี่ยก็อยู่ในแถวดะนั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ ถัดไปนะครับ นอกจาก なんでเนี่ยจะใช้ถามวิธีการได้แล้วนะครับ ยังใช้ถามสาเหตุหรือเหตุผลก็ได้ อย่างเช่น なんで東京へ来ますかไปโตเกียวโดยอะไรชินคันเซ็นで来ますก็คือไปโดยรถไฟชินคันเซ็นนั่นเองสองนั่นก็คือ กรณีวางหน้าลักษณะนามบอกจำนวนนะครับ ก็จะใช้นันได้นะครับผมเทเรซาจังวะนันไซเดสกะนะครับ ก็หนูเทเรซาอายุเท่าไหร่ ส่วนนอกเหนือจากข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้นานินะครับผม ก็คือนานิโอไคมัสกะอะไรแบบนี้นะครับผม ก็มีความหมายว่าจะซื้ออะไรนั่นเองนะครับ ถัดไปก็เป็นคำศัพท์นะครับ เรามาดูกันทีละคำเลย ปัง ขนมปัง ทามาโกะ ไข่ นิคุ เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ สัคนะ ปลา ยาไซ ผัก คุดามโนะ ผลไม้ มิสึ น้ำ โอชะ ชา หรือน้ำชา โคชะ ชาฝรั่ง กิวนิว มิรุคุ นม จูสึ น้ำผลไม้ บิรุ เบียร์ โอซาเกะ สุรา เหล้า สาเกญี่ปุ่น ทาบาโกะ บุหรี่ นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กับกด Subscribe หน่อยนะครับผม ถ้าเกิดมีใครสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อผมที่มุมบนขวานะครับผม คลิปถัดๆไปเนี่ยจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม รับรองว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้ใหม่ๆแน่นอนนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย